พิมพ์ผิดเยอะมาก แบบนี้ต้องแก้สักหน่อยแล้ว ที่ฉันพิมพ์มันเปลี่ยนได้เองอะคอมฉันมันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ เธอรู้ไหมว่าภาษาไทยน่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง
เฮ้เสียงใครอะ
ถ้าบรรพบุรุษมาเห็นจะเสียใจขนาดไหนกัน
เฮ้ เฮ้คอมพูดได้
การที่เธอใช้ภาษาไทยแบบนี้อาจจะทำให้คนที่ไม่รู้ความหมายคำนั้นเข้าใจแบบอื่นได้นะ
ฉันก็ใช้แบบนี้มานานแล้ว ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่นา และเพื่อนๆของฉันก็เข้าใจสิ่งที่ฉันพิมพ์ด้วย
ก็เพราะแบบนี้เราควรตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทยและร่วมมือกันใช้ภาษาให้ถูกต้องนะไอ้หนู